สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในเกม WorldBox God Simulator นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเอาเผ่าทั้ง 4 เผ่าเนี่ยมาเจอกัน มีเผ่าปู เผ่าแมงป่อง เผ่าเต่าแล้วก็เผ่าจระเข้นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่ง 4 เผ่านี้เนี่ยผมจะเอามาต่อสู้กันนะ ก่อนอื่นเลย ผมลงเผ่าปูไปก่อนตรงนี้ ลงเผ่าปูไปสักประมาณตรงนี้แล้วกัน สักประมาณ 30 ตัว ลงไป อันนี้ 33 ตัวประมาณนี้แล้วกันนะ และก็เอาในส่วนของเผ่าสกอร์เปียนเนี่ยมาลงตรงนี้ท่านผู้ชมประมาณ 30 ตัว ประมาณนี้ 29 30 31 32 33 ประมาณนี้เท่าๆกัน แล้วก็เผ่าเต่านะฮะลงตรงนี้32 33 โอเค แล้วก็เผ่าจระเข้เนี่ยมาที่มุมนี้ท่านผู้ชมประมาณนี้ 33 ตัวพอดีเลย โอเคเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำประมาณนี้ท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลย มาดูซิว่าใครเนี่ยจะเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุด ก่อนที่ผมจะไปเริ่มนะฮะผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยในเรื่องของเสียงท่านผู้ชม เพราะว่าผมเนี่ยไม่สบายนะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะเอาเป็นว่ามาถึงเวลาเริ่มของเราแล้วก่อนอื่น เปิดในส่วนของ Super Sonic Speed กดอันนี้ปะวะกด <laughs> โอเค มาเปิดเป็นที่เรียบร้อย ไป Super Sonic Speed แล้วก็เริ่มเลย ลุยเลย ตอนนี้เนี่ยทั้ง4เผ่าพันธุ์เนี่ยได้ทำการสร้างอาณาจักรของตัวเองแล้วนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนอื่นผมจะยังไม่ทำให้ทั้ง4เผ่าพันธุ์เนี่ยเกลียดขี้หน้ากันนะ เราเนี่ยจะรอไปสักประมาณหนึ่งก่อนสักประมาณ100 ปี 100 ปีเมื่อไหร่ผมจะทำให้ทั้ง4เผ่าพันธุ์เนี่ยเกลียดขี้หน้ากันนั่นเองท่านผู้ชมก่อนอื่นนะเตรียมเอาไว้100 ปีปุ๊บเกลียดขี้หน้ากันปั๊บตอนนี้เนี่ย19 20 ปีแล้วท่านผู้ชมและเหมือนว่าเผ่าปูเนี่ยจะพัฒนาได้เร็วมากคือมีประชากรไวมากท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> ประชากรเนี่ยขึ้นเร็วมากเลยนะดูดิโอ้โหคาโบ คือเผ่าจระเข้เนี่ยมีประชากร90 คนส่วนเผ่าแมงป่องเนี่ยมีประชากร180กว่าคนเหมือนกัน เผ่าเต่าเนี่ยก็มีประชากรเยอะนะ170 คนแต่เหมือนว่าเผ่าจระเข้เนี่ยจะมีสัตว์ร้ายโจมตีอยู่ด้วยทำให้ประชากรเนี่ยพัฒนาช้านั่นเองท่านผู้ชม และเหมือนว่าเผ่าปูเนี่ยจะมีโอ้โหผุดเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของเผ่าเต่ามีประชากรแค่คนเดียว มาได้ยังไง <laughs> มาได้ยังไงเนี่ย คือหลุดมาจากไหนผมไม่แน่ใจนะแต่หลุดมาได้ยังไงผมไม่รู้เฮ้ยแล้วตอนนี้เผ่าจระเข้เนี่ยมีประชากร100กว่าคนแล้วท่านผู้ชมแต่ก็ยังน้อยอยู่ดีส่วนเผ่าแมงป่องเนี่ยมี300กว่าคนเหมือนกัน คือตอนนี้เนี่ยพัฒนากันเร็วมากกำลังจะเข้าสู่100 ปี100 ปีเนี่ยทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยจะเกลียดขี้หน้ากันแหละคือจะต้องมีการโจมตีกันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเผ่าไหนจะเจอกับเผ่าไหนอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมและในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่100แล้วถึงเวลาแล้วอะเกลียดขี้หน้าเผ่าเต่าเผ่าปู เผ่าจระเข้แล้วก็เผ่าแมงป่องเกกี้หน้ากันมาดูซิว่าใครเนี่ยจะเป็นแชมป์ในศึกสงคราม4เผ่าพันธุ์นี้นั่นเองท่านผู้ชม และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเผ่าปูเนี่ยจะมีประชากรเยอะที่สุด คือเผ่าปูเนี่ยมีประชากรทั้งหมด600กว่าคนเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของผู้นำเผ่าปูซิว่าความสามารถขนาดไหน คือ hard skin เกาะเนี่ยบวก5คือว่องไวด้วยอันนี้คือตะกะนะฮะแล้วก็อัปลักษณ์ส่วนอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นในส่วนของจุดชนวนสงครามท่านผู้ชมเป็นแบบผู้ก่อเริ่มสงครามอะไรประมาณนี้คือเป็นรูปกาน้ำ เอาเป็นว่าเราเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะเฮ้ยเหมือนว่าตรงนี้ <laughs> จะมีสงครามระหว่างเผ่าแมงป่องกับเผ่าเต่า คือเผ่าเต่าจะสู้เผ่าแมงป่องไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเผ่าแมงป่องเนี่ยมีประชากรเยอะมาก ส่วนเผ่าเต่าเนี่ยมีประชากรประมาณ300กว่าคนนะผู้ชมเอ้ยผมลืมหนึ่งอย่างนี่หว่าผมลืมเปลี่ยนฤดูกาล <laughs> ฤดูกาลอ่ะเดี๋ยวปรับกลับมาก่อนอ่ะโอเคแล้วก็ ฤดูกาลเนี่ยเราเอาแบบปกติเลยท่านผู้ชมและในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่150แล้วท่านผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าเผ่าปูเนี่ยประชากรเยอะมาก เยอะขึ้นเรื่อยๆส่วนเผ่าแมงป่องเนี่ยประชากรก็ลดลงเรื่อยๆเผ่าจระเข้เนี่ยมีประชากรแบบว่าคงเดิมเลยนะ160 170ประมาณนี้ท่านผู้ชมแต่เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเผ่าจระเข้เนี่ยจะมีประชากรลดลงไปเยอะท่านผู้ชมคือเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองว่าประชากรเนี่ยไม่ลดลงเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดลงไปเหลือ100ต้นๆแล้ว แต่เหมือนว่าเผ่าปูเนี่ยจะเจอสัตว์ร้ายใช่ไหมตอนนี้ คือต่อสู้กับสัตว์ร้ายแต่ประชากรเนี่ยก็ยังเยอะอยู่ดีท่านผู้ชมและในตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ปีที่200เราเนี่ยมารอดูสักหน่อยว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดท่านผู้ชมตอนนี้อ่ะผมรอดูพัฒนาการของแต่ละเผ่าพันธุ์ก่อนนั่นเองนะฮะ และในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่200กว่าแล้วท่านผู้ชมเหมือนว่าเผ่าปูเนี่ยจะยึดเผ่าเต่าไปส่วนหนึ่งแล้ว คือยึด <laughs> มาส่วนนี้เลยดูดิโอ้โหเหมือนว่าเผ่าเต่าเนี่ยจะล่มสลายเป็นเผ่าแรกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เหมือนว่าเผ่าเต่าเนี่ยประชากรจะลดลงเร็วมาก ส่วนเผ่าปูเนี่ยมีประชากรเพิ่มขึ้นเร็วมากเหมือนกันนะผู้ชมอย่าบอกนะว่าเผ่าปูเนี่ยจะเรียบร้อยเผ่าปูยึดเผ่าเต่าไปแล้ว คือยึดไปแบบว่ายึดไปหมดเลย เผ่าปูแข็งแกร่งมาก คือต้องบอกเลยว่าเผ่าปูเนี่ยเป็นเผ่าที่โคตรโหดท่านผู้ชม <laughs> โหดมากอ่ะไหนๆก็ยึดได้แล้วผมจะทำการเปิดเส้นทางให้แล้วกัน เปิดเส้นทางให้ คือเขายึดได้แล้วไงผมก็จะเปิดเส้นทางให้ โอเค ส่วนทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยยังอยู่นะ เผ่าจระเข้กับเผ่าในส่วนของเผ่าแมงป่องยังอยู่ดียังอยู่สบายแต่ว่าเผ่าปูเนี่ย เผ่าปูอย่าบอกนะว่า คือมาตีจระเข้หรือเปล่า กำลังจะไปตีเผ่าไหนเหมือนว่ากำลังจะขึ้นเรือตรงนี้ ไปตีเผ่าไหน ไม่แน่ใจ คือมาตีจระเข้ไหมหรือว่ามาดูลาดราวก่อนเอ้ย เผ่าปูมาตีจระเข้ <laughs> เผ่าปู จะบอกนะว่าเผ่าปูเนี่ยโหดที่สุดแล้วท่านผู้ชมผมคิดว่าเผ่าปูเนี่ยมันไม่ธรรมดานะ คือมันเป็นตัวบั๊กชัดๆเลย <laughs> เผ่าปูแม่งตัวบั๊กของแท้คือผมว่ามันบั๊กเกินไปหรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจ คือมันหวดแบบยึดพื้นที่จระเข้ไปแล้วส่วนหนึ่งตรงนี้ คือมันยึดไปแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่เผ่าแมงป่องที่ยังอยู่แต่ว่าเผ่าแมงป่องเนี่ยอุกกาบาตตกไม่พัก <laughs> อุกกาบาตก็ตกไม่พักเหมือนกันมีแร่เนี่ยโอ้โหดูดิอุกกาบาตตกเผ่าแมงป่องดูตกอีกแล้ว ตกไม่พักเหมือนกันนะผู้ชม คือประชากรของเผ่าแมงป่องเนี่ยก็มีน้อยลงเรื่อยๆนะเพราะว่าอุกกาบาตเนี่ยตกใส่ส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยเหมือนว่าจะยื้อเผ่าปูอยู่แต่ว่า ไม่น่าจะไหวอ่ะ ประชากรของเผ่าปูเนี่ยมี900ส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยมี500เผ่าปูน่าจะเก็บหมดนะส่วนนี้ คือน่าจะเก็บเรียบ ไม่น่าจะเหลืออะไรปะ <laughs> น่าจะเก็บหมดนะผู้ชมเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมทำการเปิดเส้นทางดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะนาน เปิดตรงนี้ไปเลย เปิดมา แล้วก็มางี้ มางี้ คือแล้วก็มางี้โอเค นี่ไงทางกึ่งกลาง คือเผ่าแมงป่องช่วยเผ่าจระเข้ด้วย <laughs> คือโอ้โหดูตรงกลางศึกสงคราม ดูเผ่าปูดูสีฟ้าดิ คือโยเยียไปหมดเลยอะ ไหวเผ่าจระเข้แบบมีน้อยมาก คือเผ่าจระเข้เนี่ยน่าจะไม่ไหวผมคิดว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเผ่าปูจะตีขึ้นมาแล้วตีเข้ามาหาในฝั่งของจระเข้แล้ว ตีมาหาในฝั่งของแมงป่องด้วยเหมือนกันนะผู้ชม คือแต่ว่าฝั่งปูเนี่ยประชากรก็ลดลงไปเยอะนะเหลือ800กว่าคนแต่ว่า คือก็ยังเหลือเยอะอยู่ดี <laughs> เหลือเยอะมากด้วยตอนนี้จระเข้เหลือ30 20กว่าคน คือจะไหวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไหวไหม ตอนนี้เนี่ยอยู่ในยุคสงครามน่าจะหมดภายใน500ปีหรือเปล่าสงครามเนี่ย คือ ดูดิ คือฝั่งจระเข้เหลือ10กว่าคน ฝั่งปูเนี่ยตีเข้ามาเรื่อยๆ ตีแบบตีไม่พักเลยอ่ะ คือแบบ <laughs> จระเข้ไม่น่าจะไหวนะ ไม่น่าจะไหวจริงๆคือเหลือ6เหลือ5โอ้โหเผ่าปูนี่แบบ เกินไปมากเกินไปแบบเกินไปมากที่สุด <laughs> เกินมันพัฒนาเร็วเกินอ่ะ เร็วแบบเร็วเกินไปมากท่านผู้ชมดูดิตอนนี้เผ่าจระเข้เนี่ยเหลือ4คนเผ่าแมงป่องเหลือ20กว่าคน คือตอนนี้เผ่าปู ยึดเผ่าจระเข้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเรียบร้อยเผ่าจระเข้เนี่ยล่มสลายแล้วท่านผู้ชม และในตอนนี้เนี่ยเหลือในส่วนของเผ่าแมงป่อง เผ่าแมงป่องเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดนะเรียบร้อย โดนยึดแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสงครามโลกได้จบลงแล้ว เผ่าที่ชนะเนี่ยเป็นเผ่าปูซึ่งต้องบอกแล้วว่าเผ่าปูเนี่ยแม่งตัวบั๊กแท้ๆ <laughs> ตัวบั๊กของจริงนะผู้ชมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ